Roithai Idea
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันทีไรเนี่ยก็มีเมนูอร่อยทำง่ายนะครับมาฝากกันเป็นประจำ วันนี้รอยไทยไอเดียมาในภารกิจมหัศจรรย์ผลไม้นะครับ พร้อมกับเมนูที่มีชื่อว่าเนื้อสันในผัดสับปะรดซอสผงกะหรี่ครับ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปปรุงเนื้อด้วยพริกไทย แล้วก็เกลือ ตามด้วยสับปะรดที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ แวบเดียว เติมซอสรอยไทยผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็น้ำสต๊อกนะฮะตามลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไป เป็นวิธีที่ยากที่สุดก็คือจัดจานพร้อมรับประทานครับ อาหารนะฮะที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมาเรียงลงไป ให้สวยงามน่าทาน แล้วก็ซอสของเรานะครับ ตอนนี้ในจานของเรานะฮะมีสีแดง สีน้ำตาลและสีเหลือง ขาดสีเดียว สีเขียวที่เราเตรียมไว้ ก็อัลมอนด์ครับ เนื้อสันในผัดสับปะรดซอสผงกะหรี่นะครับ อีกหนึ่งเมนูที่โอ้โหหน้าตาดีมาก และที่สำคัญคืออร่อยทำง่ายครับ เราใช้ความมหัศจรรย์ของสับปะรดมาช่วยนะครับสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าทานเนื้อและอาจจะย่อยยากนะครับ สับปะรดช่วยได้ครับผมไอเดียดีๆแบบนี้ติดตามกันได้ในรอยไทยไอเดียนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Ampolfood.